สิ่งไหนบ้างที่คุณยังทำไม่ได้ ในแต่ละวันคุณอาจจะมีเรื่องที่คุณไม่คาดคิด ทักษะในการดำเนินชีวิตของคุณมีเพียงพอแล้วหรือยัง ถ้ายังมาเรียนรู้กับวิชา A Good Life Partner วิชาที่จะทำให้ชีวิตของคุณไม่ยุ่งยากอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นทักษะพื้นฐานในชีวิตประจำวัน การเรียนรู้วิชาช่าง การรักษาสุขภาพ และการวางแผนการมีชีวิตคู่ แล้วพบกัน A Good Life Partner